พระโอวาทพระโคดมศากยมุนีพุทธเจ้า อาตมาเดิมเป็นโอรสกษัตริย์อินเดีย แสวงหาลาภยศศรีสุข ไม่รู้ฟ้าสูงแผ่นดินต่ำ วันหนึ่งเที่ยวสี่ประตูเมือง รู้ชัดแห่งชีวิตการเกิดแก่เจ็บตาย ทำให้อาตมารู้ตื่นถึงทุกข์ทั้งมวล จึงตั้งปณิธานที่จะสุดช่วยเวไนยสัตว์ทั้งหลายให้พ้นทุกข์ ทิ้งบ้านสละยศตำแหน่งเข้าบำเพ็ญทุกกริยานานหลายปี นั่งอยู่ใต้ต้นโพธิ์จนร่างกายซูบผอม หนังหุ้มกระดูก อาตมาว่าทางนี้ไม่ใช่วิถีสู่อริยมรรค ไม่สามารถสำเร็จโพธิญาณ ก็เลยละการบำเพ็ญทุกกริยา อาตมาค้นหาความหลุดพ้น จึงตั้งปณิธานอันยิ่งใหญ่ หากไม่สำเร็จการสัมมาสัมโพธิญาณแล้ว แม้กระดูกร่างกายจะแหลกเหลว จะไม่ยอมลุกจากที่นั่ง พระอนุตตรธรรมมารดาซึ้งใจ เจ็ดวันให้หลัง พระพุทธทีปังกรช่วยชี้แนะอาศัยกลุ่มดาว ประกายพฤกษ์เปิดประตูจิตให้อาตมาได้ตรัสรู้ อาตมาเริ่มเผยแพร่ธรรมเทศนาธรรม โปรดเวไนยสัตว์บรรยายอริยสัจอริยสัจสี่ ห้าภิกษุสำเร็จอรหันต์ สุดช่วยเวไนยสัตว์ไร้ขอบเขต ก่อนเข้าสู่นิพพาน อาตมาได้รับบรรยาย นิพพานสูตรจากญาณเล็กสู่ญาณกลางสู่ญาณใหญ่ และเข้าสู่ญาณสูงสุด รู้แจ้งสรรพสิ่งล้วนอยู่ในจิตญาณตน จักรวาลคือข้า ข้าคือจักรวาล แยกจากกันไม่ได้ พระพุทธองค์ตรัสสมัยก่อนบำเพ็ญออกเดินทางไกลพันลี้ ค้นหาพระวิสุทธิอาจารย์ผู้รู้ หมื่นลี้ค้นหาสัจจคาถาบำเพ็ญก่อนแล้วรับวิถีธรรม อาตมาเมื่ออยู่เขาคิชฌกูฏ หมุนดอกบัว กัสสปะยิ้มน้อยรับรู้มาถึงตักม้อ น้ำเก่าไหลย้อนกลับสู่ถิ่นเดิมตะวันออก สืบทอดพงศาธรรม จนกระทั่งเดี๋ยวนี้กาลเวลาเข้าสู่ยุคขาว เขียวแดงดับไปแล้ว ธรรมจักรวาลมีพระศรีอานสืบช่วงต่อ กาลเวลาคับขันธรรมะกับภัยพิบัติลงสู่โลกพร้อมกัน ผู้บำเพ็ญในยุคขาวรับก่อนแล้วบำเพ็ญทีหลัง พระอนุตตรธรรมมารดา ให้เหล่าเทพช่วยงาน ช่วยพระศรีอานสำเร็จงานทำยิ่งใหญ่ ขณะนี้ผู้บำเพ็ญในยุคขาว ครั้งเมื่อห้าศาสนายังอยู่ ที่ยังบำเพ็ญไม่สำเร็จ ถือโอกาสสุดท้ายนี้บำเพ็ญให้ได้สัมมาสัมโพธิญาณ บำเพ็ญชาตินี้สำเร็จในชาตินี้ หวังผู้มีปัญญาทุกท่านทนุถนอมโอกาสนี้ ยึดสายทองให้มั่น จึงจะได้ผลสมบูรณ์สู่ตำแหน่งอริยมรรค เวลามีจำกัด กราบลาพระอนุตตรธรรมมารดากลับคืนสู่แดนวิสุทธิ